แอฟ ทักษอรออกเดทชายหนุ่มก่อนที่จะยอมเปิดหน้าเฉลยค่ะ กับล่าสุดหรือว่าจะเป็นการออกเดทหรือไม่ ขยับไปทางถูกจับตามองแล้วนะคะ กับรับบทแค้นในเรื่องนี้นะคะ บอกได้เลยว่าพลิกบทบาทสุดปังแล้วค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมาในบทที่เรียกได้ว่าร้ายจริงๆนางสาวสุดโหดที่ลงแข่งกับหลานสาวเหมือนแพ้ในเกมแค้นจนกลายเป็นกระแสหลายคนเฝ้าติดตามล่าสุดเขาสลัดลุคปรางทองกลับมาเป็นแอฟ ทักษอรเหมือนเดิมค่ะ พร้อมกับโชว์สตอรี่ร่วมรับประทานอาหารกับเพื่อน หลายคนร้องว้าวไม่ใช่น้อยค่ะ เพราะเพื่อนนี้มีชายหนุ่มอยู่ด้วย โดยแอฟนั้นกล่าวว่าวันนี้มีคนชวนออกเดทนะคะ เราออกเดทกันตั้งแต่ตอนเย็นนะ ไม่ใช่คนนี้นะคะ คนนี้เบื่อแล้ว กล้องได้เปลี่ยนจับภาพผู้หญิงข้างกายไปเป็นผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงกันข้าม วันนี้มาออกเดทกับชายหนุ่มค่ะ ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือหนุ่มเติ้ลกิตติพัฒน์ทองอ่วมผู้กำกับและทีมเขียนบทของ GDH โดยฝากผลงานมาแล้วไม่ว่าจะเป็น Diary ตุชินนั่นเอง และยังมีผลอื่นอีกมากมายเลยค่ะ ผลงานอื่นเพียบ แหมเรียกได้ว่าหลายคนนั้น นึกว่าจะเป็นคุณทิมพิธาอยู่แล้ว แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอย่างไรแล้วเนี่ยก็คงจะต้องรอติดตามสำหรับประเด็นนี้กันต่อไปค่ะ